โอเค สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้องมีนะคะ ได้ซื้อซองจดหมายมาสองซองนะคะเขียนว่าหนูรักแม่นะ หนูรักคุณพ่อนะอย่างนี้นะแล้วเราจะเซอร์ไพรส์แม่กันค่ะ ไปกันเลยดีกว่าไป แต่ทุกคนห้ามบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ แต่ก่อนจะไปเซอร์ไพรส์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้น้องมินนะคะไปกันดีกว่า มาเงี้ยว เอ้ย แม่ค่ะสวัสดีค่ะหนูมีอะไรจะให้แม่ด้วย
สวัสดีค่ะ ไหนมาดูซิอะไร ว้าย ตังค์20 บาท หนูรักแม่นะ หนู ขอให้ นะ เอาพี่ให้แม่
หนู
ในของพ่อล่ะ
ของพ่ออยู่นี่เป็นเหรียญแต่ว่า21 บาทนะแต่ เห็นแม่ว่าไม่ได้21 บาทเหรียญ1 บาทตกตรงเมื่อกี้ นะคะ
ไหน ไหนเดี๋ยวดูคนให้หน่อยอ่ะนะก่อนตัดคลิปก่อน
ตัดคลิปเหรอตัดคลิปมันปรับกล้องไม่ได้
ไม่ได้ก็แม่ก็จะจับให้
โอเค
ดูคนให้ดิ คนให้ค่ะ ขอบคุณค่ะนะเก็บไว้เซอร์ไพรส์พ่อเหรอ
ค่ะหนูเขียนว่าหนูซ่อนไว้ในตู้ เดี๋ยวไปซ่อนไว้ในตู้
โอเค อ่ะเอาอันนี้ไปด้วยดิ เอาไปซ่อนไว้ในตู้
ไปซ่อนไว้ในตู้ของพ่อกันดีกว่าพ่อชอบเปิดเก็บตัวเองมาก โอ้ย ชิบแป๊บนึงนะ โอเค แกะล่างเก็บบนดีก็คอมเมนต์มาด้วยนะ เอาเก็บบนดีกว่าเนาะ แต่ถ้าพ่อไม่เปิดเดี๋ยว
อันนั้นแม่เอาค่ะ
แต่พ่อต้องเปิดอยู่แล้วพ่อชอบของที่มันลึกลับ
แม่ให้ดูหน้าแล้วหนูก็บายบายสวัสดี
พี่บายนะขอโชว์สกุชชี่หน่อยอยากโชว์ได้มาใหม่
ไหน
ไม่ได้ซื้อมาหรอกเพื่อนให้มา
บายบายก่อน
ผ่านมาแล้วบ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องมินด้วยนะบ๊ายบายบ๊ายบาย